พี่น้อง กำลังงามเลยครับนี่ บ่ทันมีไผมาเก็บเลยครับ พอดีผมแวะเบิ่งครับ นี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ ดอกไหม พี่น้อง กำลังออก งามๆ เลยครับ ครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง นี่ โอ้ ดอกงาม ดอกงามๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนกันแล้วกันครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงครับ มาหาอยู่หากิน มาหาเก็บเห็ดขมครับผม วันนี้ก็มาขายของนำนะครับ แต่ว่าฝนมันตก ไปบ่ได้ก็เลยแวะเข้าป่าเบิ่งครับ หาเบิ่งเห็ดครับ ไปเลยครับ ไปลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ฝนก็แหล่มาแหล่มาพี่น้องเอ้ย มืด สิแล่นหนีฝนทันบ่นี่ นี่ครับพี่น้อง เข้ามาเลยก็พ้อเลยครับ เห็ดขมเด้อครับนี่ เห็ดยูคาพี่น้อง แนวใส่ก็อุ่น มันก็สิตก ฟ้าก็สิ ฟ้าก็ฮ้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ สองดอกนี่ กำลังงามเลยครับ บ่มีฮอยคนเก็บเลยครับป่านี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ สวยๆ ครับ ย่างเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วครับ ได้แน่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกำลังจุ่มๆ ครับนี่ครับนี่พี่น้อง พอได้ไปก้อยแลงครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆ พี่น้องนี่ นี่เห็ด โอ้ ฝนก็สิตก พอได้อยู่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งอีกนี่ ดอกกำลังงามพี่น้อง พี่น้อง กำลังงามเลยครับนี่ บ่ทันมีไผมาเก็บเลยครับ พอดีผมแวะเบิ่งครับ นี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ มันอยู่ใต้ใบ นี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ ดอกไหม กำลังงามเลยครับ ดอกหนึ่งครับนี่ โอ้ เสียดายฝนก็สิตกเพราะฝนพี่น้อง อู้ ฟ้าแฮงครับ ฟ้าแฮง พี่น้อง กำลังออก งามๆ เลยครับ เสียดายฝนที่ตกแล้วพี่น้อง อู้ ฟ้าฮ้องแฮงครับ นี่พี่น้อง ออกหลายอยู่พี่น้อง อุ้ย ขาดหมดเลย นี่ครับ บานแล้วก็มีพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ ดอกสวยพี่น้อง ดอกงามเลยครับ บ่มีแดดตอนนี้หายากพี่น้อง ตอนก็มีพอได้เรื่อยๆ อยู่นะครับ มันเข้ามาแป๊บเดียวครับ แต่ก็สิพอก้อยแล้วครับ ครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง นี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ คันมีเวลามาเก็บครับ คักเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ ดอกจุ่มๆ ก็มีพี่น้อง นี่ นี่ สวยงามเลยครับ นี่พี่น้อง เก็บแข่งกับฝนเลยครับ นี่ครับ สองสามดอกเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกเลย นี่ ขนาดเขาอยู่ไกลๆ เขายังบ่ฮู้ว่าเห็ดออก โอ้ย สองสามดอก สี่ดอกแล้วครับนี่ครับ โอ้ แดดออกแนมเห็นชัดเลยครับ แดดบ่ออก ดอก โอ้ ปลา ดอกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ ดอกสวยๆ สิได้พอก้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง อ๋อ ดอกนี่แหมพี่น้อง งามคักงามแน่ นี่ ก็ นี่ครับ ก็ออกจากป่ามาแล้วนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าพอได้ก้อยอยู่นะครับ ถุงใหญ่ๆ อยู่นะครับ เวลาเฮามีบ่หลายนะครับ มีจำกัด เฮาก็ต้องไปขายของต่อนะครับ เสียงฝนมาแล้ว สิได้ไปหาหม่องหลบแล้วนะพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบหากินเลาะทุ่งให้พรานเต่านำแน่ก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ